รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner 645 นะครับ แล้วก็ชุดหน้าจอที่เป็นจุดขาวนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาแสดงผลภาพได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ใส่สายนาฬิกาได้ตามปกติบาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้นะครับ ก็ตรงนี้ การแสดงผลภาพก็ได้เต็ม 100% นะครับนี่นะเทียบกันนะครับ เป็นอะไหล่ Garmin แท้ 100% ที่ทางร้าน ร็อคลีไบค์ เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ ชาร์จไฟเข้า สถานะขึ้น 99% นะครับ ต่อสายชาร์จนะครับเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ เราก็ได้ทดสอบก่อนที่ จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate นี่นะฮะทำงานได้ตามปกตินะครับเซ็นเซอร์ heart rate พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมก็คือจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ต่อสายชาร์จมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ